สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร หลักสูตรงานจักรยานยนต์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะและความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษารถจักรยานยนต์อย่างครบวงจร โดยครอบคลุมตั้งแต่พื้นฐานการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบต่างๆของรถจักรยานยนต์ ไปจนถึงการซ่อมบำรุงขั้นสูง หลักสูตรงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ออกแบบมาเพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ในการดูแลรักษา และซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆ ที่พบได้ทั่วไปในครัวเรือน หลักสูตรนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับหลักการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิด หลักสูตรงานช่างกลึงโลหะ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะและความรู้ในการใช้เครื่องกลึงโลหะ ซึ่งเป็นเครื่องจักรพื้นฐานที่สำคัญในอุตสาหกรรมการผลิต หลักสูตรงานเชื่อมไฟฟ้าและงานเชื่อมติ๊กเบื้องต้น ออกแบบมาเพื่อปูพื้นฐานความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้ที่สนใจในงานเชื่อมโลหะ โดยครอบคลุมทั้งงานเชื่อมไฟฟ้าและงานเชื่อมติ๊ก หลักสูตรช่างซ่อมคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เพื่อพัฒนาทักษะการดูแลรักษาซ่อมแซม และการจัดการระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่าย หลักสูตร 3D Printing and 3D Modeling เพื่อปูพื้นฐานความรู้และทักษะในการสร้างแบบจำลอง 3 มิติ และการพิมพ์ชิ้นงาน 3 มิติ สนใจสมัครเรียนได้แล้วตั้งแต่บัดนี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ